ถือว่าทีมงานไปยามมองมาเนาะ
โอ้ได้กบเด้อ
โอ้ มีน้ำลิ้นมาแต่ถึงภูผาคนไหนเนาะ โอ้เครียด
เบียร์นั่นบ่เมา
หมดแล้ว ห้อมหมดเลยเตะดังกุ้ยๆเนี่ย
มีบ่มีบ่มีน้ำตาลนะ
ตับเตะเราซอยเลยเนาะสดๆจากน้ำแคมห้วยเลยเนาะ แคมมา แงดปีแงด
นี่ไหลเขาแล้ว
ปลาดุกลาด
หมูฟ้าเลย
ปลากัง
จะไปนะมันตายแล้ว เนาะ
แต่นี่แกงหัวปลายเนาะ เอ่อสบายดีทุกคนเนาะตอนนี้ ทีมงานไปนอนป่าเนี่ยเนาะ เอ่อเรากำลังกะเกียม รอท้าเหือเนาะ อ่าส้มนะ รอท้าเหือ รอท้าเหือมาที่ขึ้นลอกขึ้นไปทางน้ำปุยบ่
แล้ว แกงเลย
เออ
แกงน้ำปุ้ยนะ
ไปฮอดแกงน้ำปุยเนาะตอนนี้กำลังรอท้าเหือเนาะทีมงานเนาะส้มนะ
น้ำปุ้ยกับน้ำหั่ง
อ่า
น้ำแก้ว
ตัวนี้จะเป็นน้ำปุยเนี่ยเนาะน้ำปุยอยู่ที่น้ำแก้วอ่าอยู่ที่
ให้ลูก
บ้านแก้วอืมบ้านแก้ว
ตามต้องคือตามมือ
อ่าเส้นทางเส้นนี้ครับไปเนี่ยจะไปบ้านห้วยไปบ้านห้วยงูเนาะบ้านห้วยงูอ่าเป็น ขึ้นกับเมืองปักไหลเนาะ โอ้ถือว่าทีมงานไล่นี่มีเหือซ่องลำเนี่ยเนาะ
ลงยอไปเลย
ทีมงานนอนป้าเขากำลังกาเกียมเสบียงกาเกียม เอาเครื่องเอาข้องขึ้นเหือเลยเนาะอ่าเกียมที่จะไป ไปนอนป้า ใต้บรรยากาศอยู่ซ่องฟังแม่น้ำนี่ไปให้เบิ้งเนาะ เพราะเหือนี่จะมีซ่องลำเนี่ยเนาะ เป็นอะไรเราไปเบิ้งบรรยากาศกันทุกคน รถเนี่ยเราจะจอดไว้แคมน้ำเนาะ พอดีเขาเจ้าข้ามบักตัวนี้เขาเจ้าเบิ้งให้เนาะ แม่น้ำไส้นี้จะเป็นแม่น้ำแม่น้ำปุยอ่า จุดนี้นี่เป็นจุดห้างแกงห้างแกงน้ำปุยเนาะน้ำปุยตัวนี้ มื้อนี้พวกเขาจะมาตั้งแคมป์กันอยู่นี้เนาะ จะมานอนนอนนี้เนาะจะมานอนนี้เราจะมา หาปลาอยู่แค่นี้เนาะ ทีมงานนึงจะไปใส่กระแตบ ทีมงานนึงจะไปใส่ แฮวนก เบิ้งจะเป็นอะไรเนาะว่าจะได้บ่หรือว่าบ่ได้เนาะอ่าตัวนี้จะเป็นตัวห้าง น้ำปุยไตเนาะตัวหัวแกงอ่า
เอ้ยจบเรียนเนี่ย ขึ้นไปเลยไปห้าบักหมอนไปม้วนไปกินเบียร์อยู่บนลุ่มมา ไปก็อีก
นี่เนาะ บังไฟนี่บ่นอนเลยเนาะ นอนอยู่นี่เลยเนาะ
ไว้ไฟสว่าง
เออ บ่นอนเลยเนาะ
ปืนมา
มือแรงเลยนอนอยู่นี่เลยนะมื้อนี้เนาะ
สองเรื่องอะไรที่นี่มาสองเรื่อง
<laughs> ตกเรื่องอะไรจังนี่ นำ
เออนำก็สบายแล้ว
เนาะ เนี่ย มีน้ำลิ้นมาแต่ถึงภูผาคนไหนเนาะ โอ้ ธรรมชาติล้วนๆเลยเนาะ โอเคเนาะติดตามเบิ่งนำกัน ว่า <laughs> สิมานบ่เนาะจะมีห้าป่าเด้ มีไส้กระแทบเด้มี ทีมงานหนึงก็ไปใส่แฮวนก เออเบิ่งว่าสีใดบ่เนาะ ต้มน้ำเนาะ
แก้ว
ฮะ
ต้มน้ำ
ต้มน้ำ อ่าชื่อว่าต้มน้ำเนี่ยเนาะ ไล่ผลวะ โอเคเรามากวดเบิ่ง โอ้ถือว่าน้ำฟุดเลยอะเนาะ ฟุดแล้ว เฮ็ดจอกมาเฮียเนาะเฮ็ดจอกไม่เนาะ ไม่ตังมาบนแหลมนะ โอ้
พื้นที่มันบ่ปานใดใช่ไหม เนาะ บรรยากาศแบบเฮาสินอนเพิ่นๆบ่ได้
ต้องเฮ็ดเจยบ่
เลยกินเหล้าที
โอ้ เนาะลองรู้ป่ะเนี่ย โอ้จอกไม่
หัตถกรรมบ้านอะไรอะไรกระทังแก้ว
เออบรรยากาศเนาะบรรยากาศตอนกลางคืนเออ วันนี้ทีมงานมานอนป่าแฮะเนาะเออ เออมีบรรยากาศประมาณนี้กำลังอีทจอกกินกาแฟเนี่ยเนาะ แบบบานๆเราเลยแหละ เออนำกะ ฟดบัวบัวบัวอย่างนี้เนาะ ปะเตะนำคอมซ้ำซะ พอดีสำเร็จเนาะ อ่าเพิ่นเฮ็ดจอกให้ครบคนว่าซั่น นายผ่านนายผ่านยังเนาะผ่านยังฮะ
เครื่องลงลงอ่ะไปใช้มองก่อนใช้ขับก่อน
โอเคโอ้
อ่านโอเค
เนี่ย บ่ฮ้อนวะ โอ้บ่คิดว่าสิเอาใบไม้ห้ำเลยบ่แม่นเอาห้ำเนาะ
อ่า
ใส่ไปใส่ โอ้อันนี้ก็แม่น
แม่นบ่จ้ะ
อืมอืม
ไล่หมดวะ อ๋อจะบอนเจ้าที่ กาแฟยังเหรอปะเนี่ย
เออว่ะ
โอ้ กาแฟสดวะ ดาวเนาะ
โอ้ดาวเลย
เอา โอ้ละเอียดแท้ โอ้คักเว้ย ได้บรรยากาศกลางป่ากลางดงขนาดเนาะ ห้อมหมดเลยเตะดังเลยกุ้ยเนี่ย
บ่มีบ่มีน้ำตาลนะ
บางไม้ต้มน้ำมันเลย เอาลองลองจิบมึงดูจิบให้มึงดู
อ๋อใช่
อ่า
กาแฟกาแฟ
ลวกปากเลย คักอยู่เนาะ โอ้ได้เรื่องเว้ย โอ้บรรยากาศตอนนี้ก็แม่นบรรยากาศตอนกลางคืนเนี่ยเนาะอยู่ที่ที่แหละ นำปุ๋ยไตไปเลยเนาะ
ตั้งกองเข้าน่ะ
ถือว่าทีมงานไปยามมองมาเนาะ
เออโอ้ได้กบเด้อ
โอ้ ถือว่าบรรยากาศตอนกลางคืนเนี่ยเนาะ
นี่
โอ้ ไปยามมองมา
จัด
โอ้เบิ่งอาจารย์เนาะป้าถูกคักคักคัก เออเดี๋ยวจะเห็นยังกินปิ้งนี่เนาะ
อืมนี่ตัวนี้นี่นี่ตัว
โอ้
ตัวตัวตัวแงนเนาะ
โอ้คักแท้เลย
บ่เนี่ย
นั่นตัว
ฮะ
โอ้
มันแงนเนาะแงนตัวน้อย เออลังเคียว เออโอ้
ไปยามมองใส่ว่ามองถึงหัวเว้นหนูเลยเนี่ย
คิงได้เนี่ย คิง ฮะ
อ่าบักกิ้ง ได้ตัวเลย
เออ
โอ้พี่ก็คิงเนี่ย
โอ้นั้นมาบ่หรอ
สมไซวะปิ้งก็ปิ้งวะ
นี่มันนี่มันเออยังไงก็ได้
ปลาเป่าก็ได้
ป่ายังใส่น้ำจี้ป่า
อ๋อพี่ป่านี่คือนี่นี่นี่
ปลายังเนี่ยนะ
โอ้ป่า
อันนั้นป่าอินเดีย
ไปอินเดีย
อินเดียป่าน้อง
คักเนาะ โอเคเอา เดี๋ยวทีมงานอีปิงแซ่บๆเดี๋ยวเนาะกินข้าวแรงเนาะกินข้าวแรงนอนอยู่กลางป่าเนาะทุกคนเนาะ โอเค
เอาอันนี้ก็ลักเอาไปหุ่ละอันโอ้ย
ไปพูดละ
ไตแงตินี่
ไปพูดละอันเนี่ยยานหัวเหือ
โอ้เครียด แงดเนาะ
ตัวนึงติดจักตัวนึงดึง
แงดก็พอได้อยู่ โอ้พอได้ปิงนี่เนาะ คักแล้วนี่ แมงล่างเขี้ยว โอ้
อยากก็อยาก
กีอยู่หุด อยู่ตาหุด
ตะกี้นี่ไปตายนี่ทุกคนได้บอกไล่แหละแม่
อ่าทุกคนเนาะตอนนี้แม่นบรรยากาศตอนกลางคืนเนาะอยู่ในป่า อยู่แคมป์น้ำ น้ำปุยน้ำปุยไต แกงบ่เนี่ย แกงเนาะอ่าตอนนี้กำลังยามค่ำคืนนี่แหละเนาะ ทีมงานเขากำลัง พยายามมองมาเนาะก็เลยถ่ายบรรยากาศการเก็บมองมาเห็น เอาตอนตัวปลามาให้เบิ้งเลยเนาะแต่เดี๋ยวนี้ทีมงานเขากำลัง ปิ้งปลา โอ้วันนี้เพิ่นนี้กำลังกินกาแฟเนาะ คักแท้เนี่ยบรรยากาศสดๆเนี่ย โอ้คักคักแซ่บอยู่วะกาแฟกลางป่ากลางดงเนี่ย
โอเค
โอเคอยู่เนาะเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
โอ้สุดยอดเลย
โอ้คักแล้วเนาะกาแฟ
ตาตั้งเลยแหละรุ่นนี้นะ
<laughs>
มักที่กินปลาหังคอดอ่ะนะ
ตอนนี้นี่ที่ได้ไปทาง
โอ้กำลังปิ้งปลาอยู่ โอ้ปลาตกตัวนึงแล้วนะ
ยายอยู่ประวัติประวัติการยายบุมีจากคนแค่ปลา
ปลาปลาดุกลาดเนี่ยเนาะ
เนี่ย
ปลาดุกลาด
เออยังไงแล้วมัน มางมงมางหันกันบุรี
รับแน่นั่นน่ะ
เด้
แหม่ไม่
โอ้บรรยากาศ
ไว้ต้มเนี่ย
สด
ต้ม
ๆอยู่แคมป์น้ำปุยไต
อ่าโอเคนะลาวปลาครึ่งครึ่งหนึงแล้วครึ่งหนึงเนาะ อ๋อปลาเครื่องอยู่หูนั่นเที่ยว กลับมาอย่างขึ้น หูนั่นน่ะหูนั่นโอ๊ะ
เด้
ลองเข้าควักอยู่นั่นแหละ
เนาะบรรยากาศตอนนี้ กำลัง
แม่นางสิปีป้าเนี่ยเขานี่นะร้อยตลอดป้าที่นี่นะ
ปิ้งปูปิ้งปลากันอยู่ อ่า
นั่นนี่ บ้านนี้มันก้อนความเมียมันนี่เขาว่าน่ะ
บ่ได้มาบ้านนะแต่นำเช้ามาเนี่ยบ่ได้มา
วันนี้ในบ้านย่าจัดการนั่นเนาะ ยามาหอปีเนี่ยมัน บ่ฮอดบ่ มอดเนี่ย
ไล่แล้วเหรอ
เด้อกองอันนี้เด้อ กาแฟ
โอ้ กาแฟเหรอ
ซองมาเรียกกาแฟซอง
อันนี้เพื่อนกำลังปิ้งปลาอยู่เนาะ
เป้ซองอันรุ่น
อ๋อ
โอ้ดำ
เอ๊ะบรรยากาศอยู่กลางป่ากลางภู
ตึง เ
นี่นี่อันนี้ข้ามข้ามกล้องเลย
อ่านี่นี่นะมันบ่ว่านี่ไปหัวเจ้าเต้น
นี่นะ เออ
นี่เลยทำภาพอยู่นี่
เอ๊ะ
มันคมจุด
ผ่านยากเพื่อนน่ะเนาะนั่งเฝ้าป่าอยู่
ว่าแต่ก็กินอันนี้บ่
แล้วไม่ผ่านพ้นผ่าน
อยู่หุ่นเนาะ
คุณก็มีปิงเลยปิงบ่คอพี่
เอ๊ะ
บ่อันนี้ครบกาแฟดำ
ทีมงานเนี่ยเนาะ
อ๋อตัวนี้
กินแล้วคือด
กินตัวนี้เนี่ย แต้มตัวน้อยน่ะอยู่หั่นน่ะแก๊บตัวนั้น
เอ๊ะ
ยังมีอยู่เด้
เป็นอะไรมือนี้ในเรื่องอยู่เนาะ ฮะ
นอนบ่หลับ
พอได้อยู่เนาะโอเค
ำปากเข้าอ่ะ
เออประมาณนี้เนาะ
เออพวกเจ้าบุชีพมึงบ่เกี่ยวไป ไปกินมัน
ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจักหน่อยชี กินปลาเนาะมากินปลานำกันเด้อทุกคนเนาะ เออกลางป่ากลางดงเนาะหนาวๆนิดนึงเนาะแคมน้ำเลยเนาะ
มาสู้พวกเจ้านะ
อ่ะจักหน่อยก็สุกแล้วเนี่ย มีปิ้ง
ก็จำโป้ อ๋อแต่นี่มันยากยาก
เอ๊ะ สดๆจากน้ำแถวนี่ธรรมชาติแท้ๆเลยนี่
มัน
ตัวแงดเนี่ยเนาะ
เออใส่เลย
แงดปีแงด
แล้วคือนี่หลังเขาอะไร
ปลาดุกลาด
หมุนฟ้าเลย
ปลากัง ปลาลาดก็ได้ โอ้สุดยอดเลย เอาเดี๋ยวจักหน่อยกิน โอ้บรรยากาศสดๆเนาะตอนนี้เนาะ
น้องมาไล่เลยครับ
อ่าอยู่น้ำอยู่น้ำห้วยเนาะคือว่ามีปูปูหินออกมาเนาะนี่ โอ้
ไล่เลย
โอ้ ปูหินเนาะ บ่ทับปีงอะไรที่ปูน่ะฮะ
จี้
จี้เนี่ย
จี้
โอ้ โอ้ละเอียดแท้ เนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้กามยังแท้ ปูหินเนาะ
เฮือน
ปูแป้งดิหินเนาะ โอ้ละเอียดละเอียด เออชี้เลยวะ
ที่เลย
ผ่านจ้อยเนาะผ่านจ้อยจับ อ่ะ
โตนั่นคือเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวขี่รถ
เอาชี้เลย
เออ
จริง
แม่นละวะเนี่ย
แม่ง
แค่
แค่ยังจะไปนะมันก็ตายหมด
เนาะ เอ้า
ที่ปูที่ปูธรรมศาสตร์
ที่ปูธรรมศาสตร์เนาะโอ้มื้อนี้ มาทึกมือได้มื้อนี้เนาะ
โอ้ แกงหัวปลาธรรมชาติอีก
โอ้นี่แกงหัวปลา มีเมนูก้อยด้วยเนาะ มีก้อยปลาได้นี่แกงหัวปลาเนาะ เอาก้อย สดๆบีบมะนาวใส่อย่างเนาะ
เลย
โอ้คักแท้
ของป่าของอยู่นั่นใต้น้ำแบบธรรมชาติเลยเนี่ย
นำกระนำนำ
ห้วยธรรมชาติเลยแหละ
ผ่านยังเนี่ยผ่านยังเนี่ย ผ่านยัง
ได้กระเบิดกันได้ก็ได้อยู่ป่าก็ได้น้ำทางน้ำก็ได้
เนาะ ตอนนี้บรรยากาศตอนดึกๆเลยกลางคืนเนาะบ่ได้กินข้าวแรงเถอะ
ทับเปะก้อย
เปะก้อย
พี่น้องเด้อ
โอ้คักแล้ว
น้อย ก้อยปลาดิบ
ก้อยปลาน้อยก้อยทาดิบ ทับเปะเราซอยเลยเนาะสดๆจากน้ำแคมห้วยเลยเนาะ แคมมาแคมน้ำน้ำลิ้นเนาะ หย่องห้วยเนาะ
ห้วยเลยแหละ ห้วยธรรมชาติ
เปะเลยอะเนาะ
หมูป่าที่ตูมันมาที่กันเอาทุกการหาย ตัวแช่
นี่
ผ่านยังก่อนยังผ่านยังซื้อยังเนี่ย
เคน
ซื้อผ่านเคนเนาะ โอ้ในผ่านเคนเพิ่นกำลังเฮ็ด เมนูอ่าทับเปะเนาะปลาสดๆจากน้ำ น้ำปุ๋ยไต ทางทีมงานเราไปใส่หมองมื้อแรกนี่เนาะมันอยู่เนาะ
ปลาน้อยพอได้พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง น้ำปุยไตเด้อ ครับเปะเปะเลยสวยเลย เปะเลยแหละแคมห้วยแคมห้องพี่น้อง
อ่าถือว่า
ใช่เขาอยู่ห้องค่อยเอามา
สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทีมงานเนาะถือว่าอาหารค่ำมื้อนี้นี่ก็ เอาดึกแดดเนาะตอนนี้
ประมาณ
เก้าโมงยังเลยเนี่ย
หัวมันก็ดอ
อาหารแรง เก้าโมงยัง เออนี่ปิ้งปลา โอ้เจ้าน้ำผักเนี่ยเอามาแต่บ้านเขาเลยเนาะ ก้อยปลาโอ้ก้อยปลาสดๆเนาะปลาคิงปลามอม
ไม่จบ
เอ๊ะแกง
สด
ไปบ้านแล้วกิน
อืมข้าวกินเลย มา มาร่วมมากินก้อยข้าวกันนะ
มาแม่
มามามา
ไปกินเลยเนี่ย
อ่า บุคือล่ะ
อืม
เขา
เออ
เขาเอามาตึมห้องนึงซ้ำนี้เนี่ยเราเอาไว้เบาะรถ บัดลงเหือแล้วลืมเต็มเข้ม
ก้อยปลาดู
ส่งทุ่ง ยังก็ทุ่งนึง ไปฮะ
เอาเลยเด้อ
สมกัดเลย มาใส่
ทีมงาน
เอาละวะธรรมกาใส่ก็พอดีคัก
สมกัดเด้สมติดหมูเด้สมติดควายเด้
อืม
ล้างก่อน ล้างมาใส่
ล้างเลย
ใส่ส้มเหรอ
โอ้ยแล้วเราโลเอาแล้ว
ใช่เลยนะสมเนี่ยอะไรก็ได้
แล้วก็ส้มเลย
เออ
แล้วก็ส้ม
ควายแล้วนั่น
นี่น้ำอยู่ร่มเนี่ย แคบก็ว่าได้แคบไปให้อยู่นี่ เซเว่นมีห้างมดก็มันใช่เลยเนาะข้างหลัง
คักเนาะ
ต้มกับปิ้งปลามันก็เข้ากันหรอวะ
อืม
เอามีสนุก เอาเจียวออก
น้ำน้ำ
โอ้สมไซนี่ก็แสบเนาะ
เอ็น
เอามาไหมพ่อ อ่ามาเนี่ยมาเนี่ยข้าปลาเนี่ยมา ได้ได้จะคำกันมา
อืมเลย
โอ้แซ่บขนาด
ข้างเนาะ
สุดยอดเลย
โอ้ ต้มกับปลาปิ้งปลา
สุดแล้ว
มองดังนี้มากขนาดไปมองดังเนี่ย
เดี๋ยวไปเฮ็ดกระซ่าแม่
สมผักนะ
นึงบริกินต้นนั้น ใกล้ที่กินราคาค่าอยู่
ห้ามได้กินเขาเลย
เกะไหมดิ
แกะเอาบ่ให้แกะเนี่ย
เกะเนาะ
แกะกับบ่แกะ
ไข่เอา
ไข่ก็ว่าไข่เอาเนาะ คันไอ้บ่ยากยังบ่ว่าฮี่ไม่น้องฮี่ไม่อ้ายฮี่ไม่อ้าย
แม่แม่บิ๊กเลยเนี่ยได้แฮมแล้วกินเลย
ยกอย่างนี้มาทำนะ ยกเอาไหม
ก้อยปลาเนี่ยเนาะ อ่าคักไปมือเนี่ย
เชื่อที่ที่มือ
เพื่อข้าบ้านเนาะ
เชื่อเลยนี่
ปีใหม่บ่ได้ตำจากไปนะ
อยู่เชื่อใช่
ป้าต้องคนดูนะ
แกงนี่แกงป่าเนาะ อ่าถูกเลย
กูอันฟังข้าวกิน
เรื่องเนาะ
มันให้อันต้นมันทางไปทุ่งงูนะ กองทางบนโค้งนะ
มันเคยได้ยินเฮดกว่าสุกแล้ว
ทุกแล้ว บอกเดี๋ยวมันเจอวันที่อยู่ตะกี้มันไปเจอแล้ว
เขาก็ว่าทางไปเพิ่งงูก่อน
อืมกองทางอ่ะเนี่ย แล้วมันไปเจอปีนั้นป้าเขาจะแหกอยู่ตรง
บ่ล่ำไป
นะไก่ปักเธอไปนะไก่ปักเธอไปเราก็ลงผู้ท่านแล้วก็
เฮ้ยก็มีเลย
มีโค้ง
ไปโดนแล้ว
บ่ได้ไปเนาะ
ก้อยป่าเนี่ยมึงดู
ผมใช้นะ
ทำไซเนี่ย
เขาแหกกัน
เดี๋ยว
สดๆนะ
อืม
ห้องแห้ง
โอ้โหเรื่องอยู่เนาะ เรื่องอยู่กินปลา
เออทางในผ่านจ้อยอ่ะ
โอ้เอาเอาเอาเดี๋ยวกันเดี๋ยว
โอ้ก้อยป่าแซ่บๆเนาะ
แซ่บๆเลย
เด้อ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 
นี่นี่เห็นไหม
เต้น
เอาเถอะไฟ
อ่า
มันป้องนึง
คักสุดเนาะ กลางป่ากลางผู้แถวเนี่ยกลางป่ากลางห้วย
ไอ้บางอย่างก็บัวไรเนาะ
เออ
กินกระด้าวอยู่ป้าถึงเขาจะอยู่กินเลย
บ่มัน
เบาก็เบามันถือแต่โอ้
บ่แม่นหยุดเต้น เต้นซา
เต้นซาหรือว่าเต้น
เต้นซา
เต้นซาแล้วมันมันบ่เต้นนั่นดอกยาก
มันเป็นซา
บกคักแต่เบี้ยนี่แหละเบี้ยมันอะไรพวก
เนี่ย
ผมว่าให้เราเข้า
แม่นเราเข้าเราเข้าเขากัน
เบี้ยนี่อยู่ป้าบ่คือ
เขาก็ว่าอยู่หม้อนั่นเนาะ
ใกล้ๆเมืองนั่น
เอามาเลยเนาะแบกมาเลยเนาะ
ตายเลยมัน
เอาประมาณนี้เนาะ
ที่จริงมาระดับนี้มันก็คือแล้วเนาะ